ยายมณี ทำอะไรยาย ยาย เฮ็ดหยังออกมาแต่เช้าเลย บ่ฮ้อนแดดบ่ยาย ฮ้อนแดดบ่ โอ้ย บ่ฮ้อนแดดซ้ำ สาธุยายนี่ มื้อนี้ผู้ใดสิมาอยู่เป็นหมู่ยายวะ ยาย มื้อนี้วันพุธนะยาย เอ้า ไอ้แจ้มคืออยากมาแต่ไลน์ไปบอกแล้วเด้ล่ะ มื้อนี้วันพุธ ยายบุญมีติสิมาอยู่เป็นหมู่ยายมณี จำได้บ่ ลูกสาวใหญ่จำได้บ่ ฮะยาย
จักเขาจำได้จักบ่
จำได้จักบ่ ชื่อจั่งใดลูกสาวใหญ่ ชื่อจั่งใด
สาวน้อย
ฮะ
สาวน้อย
สาวน้อยชื่อจั่งใดสาวน้อย
สาวน้อยชื่อ
ชื่อจั่งใดสาวน้อยชื่อจั่งใด ฮะ คิดดีๆ คิดดีๆ สาวน้อยชื่อจั่งใดน้อ ลูกสาวน้อยน้อ ฮะ สาวน้อยชื่อจั่งใดน้อ ลูกสาวน้อยชื่อจั่งใด ชื่อยุพินบ่ ฮะ ชื่อยุพินบ่ ลูกสาวน้อยชื่อพินบ่
จัก
เอ้า
ชื่อพินบ่
ไว้ ยืดคอส่องหาผู้ใดบัดนี้ ยืดคอส่องหาผู้ใดยาย ตื่นมาก็นั่งในที่นั่งประจำตัวเลยเนาะยายเนาะ เดี๋ยวก็มีคนมาป้อนข้าวแล้ว เดี๋ยวมีคนพาไปเยี่ยวแล้ว เดี๋ยวมีคนอาบน้ำให้แล้ว ยายมณี จำลูกก็ไม่ได้ ไม่รู้เป็นอะไร ลูกก็จำไม่ได้ จำตัวเองก็ไม่ได้อีก คิดถึงแต่พ่อ คิดถึงแต่แม่บ่ยาย พ่อแม่อยู่ไสล่ะ
พ่อแม่อยู่เฮือน
พ่อแม่อยู่เฮือน ชื่อจั่งใดล่ะพ่อแม่นั่น
พ่อแม่ก็อยู่เฮือนพ่อแม่
โอ้ พ่อแม่ก็อยู่เฮือนพ่อแม่ เจ้าของเป็นลูกคนที่เท่าใดล่ะ
ลูกคนที่
คนที่เท่าใดยาย
คนที่เท่าใด
นับเบิ่งติล่ะ นับเบิ่งติล่ะ เป็นลูกคนที่เท่าใด
แม่นบ่
เออ เป็นลูกคนที่เท่าใดเยอะ เป็นคนลูกที่เท่าใดเยอะ ลูกแม่ใหญ่หลาย ลูกพ่อใหญ่พานี่แหม พ่อใหญ่ลา พ่อใหญ่ลาย แม่เพิ่นไปสวรรค์โดนแล้วยังสิไป พ่อแม่เพิ่นอยู่เฮือนอยู่ เพิ่นยังว่าอยู่ พ่อแม่ไปสวรรค์โดนแล้ว แล้วก็ไปอยู่สวรรค์แล้ว แล้วคนอยู่ในศีลในธรรมแล้วก็ไปอยู่สวรรค์แล้วตั๊ว เหลือแต่คนอยู่นี่แหละ ยังอยู่ทำมาหากินอยู่นี่แหละ คุณยายเอ้ย คุณยาย ทำมาหากินไป ทำมาหากินไป มื้อนี้แจ้มคือช้าแต่ 8 โมงกว่าแล้ว มื้อนี้แจ้มคือช้าแต่ 8 โมงกว่าแล้วว่าซั่นดอก ยังบ่ทันมาเลย 8 โมงกว่าเลย 8 โมงกว่าแล้วนะ ยังไม่มาเลยวันนี้ เป็นไรเนาะ หรือไปก่อนเราแล้วบ่ เนาะยาย ไปก่อนแล้วบ่นี่ แจ้มไปก่อนยายแล้วบ่นี่ นี่ยายมณีออกมานั่งท่าคนบ้านเฝ้าเราอยู่นี่ คนผู้มาดูแลยังบ่ทันมาฮอดเลย คนดูแลยายมณี คนดูแลยังมาไม่ถึงเลย อยู่ไหนเนาะผู้ดูแลคุณยายนี่ ผู้ดูแลคุณยายอยู่ไหนเนาะ น่าจะมาถึงแล้วนะ น่าจะมาถึงแล้วตั้งนานแล้วนะ เนาะยายเนาะ คุณยายเรามานั่งก็เลยมาคุยกับยาย ก็สิไปตลาด ก็เลยมาคุยกับคุณยายเรา คุณยายเราก็นั่งเล่นอยู่นี่ คุยกับยาย คุณยาย อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ กดไลค์กดแชร์ย่ามาภูผานี่เด้อจ้าเด้อ เพื่อสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งแหน่ใหม่ๆ แหน่เนาะจ้าเนาะ มีเวลาก็จะคลิปเบิ่ง ถ่ายคลิปให้ลงให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สิไปตลาดเด้อค่ะ มีเวลามาอยู่กับคุณยาย ก็สิได้ถ่ายคลิปลงให้เบิ่ง คุณยายลาวบ่จำหยังบ่ได้ดอก ลาวก็ลืมหลงคือเก่าแหละ แต่ก็ได้ถ่ายคนเฒ่าให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ
บ่ฮู้หน้าฮู้หลัง
เออ บ่ฮู้หน้าฮู้หลังดอกลาวว่า ฮู้หน้าฮู้หลังแล้วเนาะ เกิดมาดนก็เลยเฒ่าเนาะ เกิดมาดนก็หลงไปแล้วคือกันล่ะยายเอ้ย ยาย ได้ก็หลงคือกันหมดนั่นแหละ เพราะเกิดดน คนจำแม่นคือว่าคนเขามีบุญวาสนาอีหลีเด้ เขาจำนี่เรื่องนี้เรื่องนั้นได้ คนมีบุญคือกันแหละ คนหลงลืม สิบ่ได้คิดเรื่องหยังให้หนักมกหนักใจอีก บ่ได้เครียดอิหยังให้ไผเลย อยู่ดีอยู่มีแฮงอยู่ ก็ดีไปอีกคนละอย่างคือกันแหละยาย จำบ่ได้ก็ดีไปอย่างหนึ่ง ดีย้อนหยัง ดีย้อนว่าเฮาบ่เครียดให้ผู้ใดนี่แหล้ว เนาะยาย ว่าบ่ บ่ได้เครียดให้ไผดอก ผู้ใดเฮ็ดหยังก็ซ่าง เฮาบ่เครียด เฮาก็มีความสุขของเฮา เฮาก็บ่เครียดบ่ขมให้ไผ ไผเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป เฮาก็อยู่ไป จั่งซั้นตั๊ว สงสัยแจมสิมาพร้อมป้าแล้วมั้งมื้อนี้ สิมาพร้อม โอ้ ปิวไปแล้วตอนนี้ ปิวออกไปโรงเรียนน่ะ แจมก็สิมาพร้อมป้ามาเฝ้ายายแล้วนี่ ยังบ่ทันมาอยู่ เดี๋ยวก็มาฮอดดอก เดี๋ยวก็มาฮอด อันนี้มันก็จะ 8 โมงแล้ว มาสายๆ เลยนะวันนี้นะ จ้า ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เอฟซีเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ย่ามาภูผาแหน่เด้อจ้าเด้อ สิได้คลิปใหม่ๆ ให้จ้า ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีจ้า